ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานราคาข้าวนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ราคาข้าวนะครับทางข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโรงสีฉางรับซื้อหม่องใดที่เพิ่นยังราคาต่ำอยู่เพิ่นก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเด้อครับพี่น้องครับส่วนข้าวนาปรังครับพี่น้องครับช่วงนี้ข้าวเบอร์ต่างๆก็มีแต่ลดกับลดเนาะพี่น้องเฮาว่าจังซั่นครับโดยเฉพาะ ข้าวเบอร์นะครับพี่น้องลดลงหลายเลยทีเดียวข้าวที่มีราคาดีแน่ตอนนี้ก็เห็นสิได้แก่กขเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้องครับราคาก็ไคแน่อยู่ที่หมื่นเด้อครับพี่น้องครับส่วนข้าวเบอร์ต่างๆก็ เจ็ดพัน กว่า แปดพัน ก็มีครับพี่น้องครับลดลงมื้อนี้สิมีรายงานข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งนะครับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับละกะข้าวนาปรังข้าวเบอร์ต่างๆนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ยี่สิบนะครับ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ดกขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดสิบห้า สี่สิบเอ็ดเบอร์ห้าให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับพี่น้องเฮามารายงานในส่วนของข้าวเหนียวก่อนนะครับข้าวเหนียวทางจังหวัดอุบลราชธานีและกะทางภาคอีสานของเฮาซื้ออยู่ที่ราคากิโลกรัมละ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ถึง สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับพี่น้องครับร้านที่ซื้อ สิบสองจุดห้าศูนย์ ก็ได้แต่ถ้าเขารัฐรุ่งเรื่องร้อยเอ็ดนะครับป๋าเสริฐสั่งลุยที่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ครับพี่น้องครับอำเภอโพชัยเด้อถ้าเขารัฐรุ่งเรื่อง สลับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้องครับถ้าเขารัฐรุ่งเรื่องเพิ่นซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ สิบหกจุดห้าศูนย์ ตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ บาทโพชัยร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ส่วนมื้อนี้เองนะครับบ่าวศักดิ์ศรีได้เดินทางมาทาง จังหวัดร้อยเอ็ดสารคามเนาะกะรัฐรุ่งเรื่องป๋าเสริฐเพิ่นก็รายงานมาส่วนทุ่งทองไร่นะครับพี่น้องครับทุ่งทองไร่นี่รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาทนะครับสำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้ง ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับพี่น้องครับส่วนโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์ในภาคอีสานนะครับก็สิมีซื้อดีแน่แล้วก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นคือโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับจาก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาทต่อตันเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทสำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ ถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันโรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ โรงสีกิตทวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อตันครับโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับบริษัท ซี พี บุรีรัมย์อย่างราคาสิบหกบาทต่อตันสิบหกบาทต่อกิโลกรัมตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับมังกรทองศรีสะเกษอย่างราคาสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ราคา ทรัพย์รุ่งเรื่องบ้านบุนะครับพี่น้องครับสิบหกบาทครับสหกรณ์การเกษตรหนองหงส์สิบหกบาท สหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบนะครับเปิดรับซื้อข้าวนะครับตามโครงการชะลอขายข้าวของรัฐบาลนะครับสำหรับผู้ใดมีข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งไปขายนะครับรับเพิ่มตันละห้าร้อยบาทตอนนี้เปิดรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบหกบาทตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ โรงสีตั้งประเสริฐศรีเมืองใหม่กะ หนึ่งหมื่น ห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเฮงพาณิชย์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตันสำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้องครับนี่เป็นราคามะลิหนึ่งศูนย์ห้าภายในพื้นที่และก็นอกพื้นที่และก็โรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์เด้อครับพี่น้องครับต่อมาครับพี่น้องครับเป็นข้าวนาปรังบ้างนะครับเป็นจังไดเนาะข้าวนาปรังสำหรับข้าวนาปรังนะครับพี่น้องครับดีแน่ก็สิเป็นกขเจ็ดสิบเก้าที่ราคาก็ยังคงอยู่สูงกว่าหมู่หลักหมื่นนะครับกขเจ็ดสิบเก้า นะครับ นครนายก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับนครสวรรค์ แปดพันห้าร้อย ทั้งนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกตอนนี้กขเจ็ดสิบเก้าก็เริ่มราคาลดลงนะครับเหลือ แปดพัน กว่านะครับพี่น้องครับ สลับข้าวนาปรังนะครับข้าวเบอร์บ่าวศักดิ์ศรีสิรายงานเป็นราคาข้าวสดอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องเพิ่นบ่นิยมตากเป็นข้าวแห้งครับพี่น้องครับกขแปดสิบห้าสิหลายแน่ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับกขแปดสิบห้ามีสิงห์บุรีราคา แปดพัน บาทนะครับชัยนาท แปดพันหกร้อย บาทต่อตันลพบุรี แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน นครปฐม แปดพันหกร้อย พระนครศรีอยุธยา แปดพันหกร้อย นครสวรรค์ครับพี่น้องครับ แปดพัน บาทสุโขทัย แปดพัน อ่างทอง แปดพันสามร้อย สุพรรณบุรี แปดพัน บาทและก็พะเยา แปดพันสองร้อย บาทต่อตันครับเบอร์ห้ามีพิจิตร แปดพันสี่ร้อย พิษณุโลก แปดพันสองร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ชัยนาท แปดพันสี่ร้อย นครสวรรค์ แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับนครสวรรค์ แปดพันเอ็ด และก็พิษณุโลก แปดพันสองร้อย บาทต่อตันครับเบอร์ยี่สิบมีเพชรบูรณ์ แปดพันหกร้อย บาทฉะเชิงเทรา แปดพันหกร้อย บาทก็ยังถือว่าเบอร์ยี่สิบนี่ราคายังอยู่ดีนะครับพี่น้องทั้งๆที่กขแปดสิบห้ากับประมาณนี้นะครับเนาะบ่น่าเชื่อว่าเบอร์ยี่สิบสิยังราคา แปดพันหกร้อย ได้ครับกขเก้าสิบแปดครับนครสวรรค์ แปดพันห้าร้อย สุพรรณบุรี แปดพันสี่ร้อย ครับกขหกสิบเอ็ดก็เห็นออกกันหลายเด้ครับพี่น้องกำแพงเพชร แปดพันสี่ร้อย เพชรบูรณ์ แปดพันสองร้อย บาทต่อตันครับอุทัยธานี แปดพัน บาทฉะเชิงเทรา แปดพันหกร้อย บาทต่อตันนครปฐม แปดพันเอ็ด ครับพี่น้องแล้วก็ชัยนาท แปดพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับก็ยังถือว่าได้เกิน แปดพัน อยู่เนาะสำหรับกขหกสิบเอ็ดนะครับกขห้าสิบเจ็ดปทุมธานี แปดพันสี่ร้อย บาทลดลงนะครับกขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตองหนึ่งครับพี่น้องพระนครศรีอยุธยา แปดพันหกร้อย บาทต่อตันนครปฐม แปดพันหนึ่งร้อย บาทครับกำแพงเพชร แปดพันสี่ร้อย พิจิตร แปดพัน บาทต่อตันครับกขสี่สิบเอ็ด สุพรรณบุรี แปดพันสี่ร้อย พระนครศรีอยุธยา แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตันนะครับเป็นราคาข้าวในมื้อนี้นะครับที่บ่าวศักดิ์ศรีนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับถือว่าช่วงนี้ เป็นช่วงขึ้นของข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งพี่น้องเกษตรกรได้หลายคนก็คือเก็บเกี่ยวเบิดแล้วนะครับรออีกสามเดือนครับพี่น้องครับ มะลิ กขสิบห้า แล้วก็ต่อมานะครับประมาณเดือนเมษายนก็สิมีมะลิหนึ่งศูนย์ห้านาปรังนะครับออกทางจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่เพิ่นเฮ็ดเนาะมีหลายจังหวัดด้วยกันบ่าวศรีไปทางบุรีรัมย์ก็ถามว่าเพิ่นเฮ็ดพันธุ์หยังว่าซั่นเพิ่นก็บอกว่าลองเฮ็ดมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเบิ่งทางบุรีรัมย์บ่าวศรีก็สิไปติดตามความคืบหน้านะครับความงามแล้วก็ฮวงเมล็ดน้ำหนักมาฝากพี่ฝากน้องแต่ว่าสำหรับอุบลราชธานีเพิ่นเฮ็ดซุปีนะครับพี่น้องครับก็ หว่านระหว่างช่วงประมาณเดือนธันวาเนาะเพราะว่าน้ำคลองชลประทานเปิดวันที่ห้าธันวานะครับพี่น้องครับก็สิไปปิดน้ำคลองประมาณวัน ช่วงสงกรานต์เนาะครับพี่น้องครับดังนั้นการเฮ็ดข้าวหน้าปีหน้าปรังนะครับหน้าปรังจากมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามะลิกขสิบห้าก็ควรสิ หว่าน นะครับอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถ้าผู้ใดหลุดเดือนธันวาคมเวลาเก็บเกี่ยวก็สิประมาณเกือบสงกรานต์นะครับพี่น้องหรือบางคนถ้าหลุดไปเรื่อยๆ ออกฮวงแต่ว่าเม็ดสิบ่ตึงนะครับพี่น้องก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเฮ็ดแล้วก็ฮู้จักเวลาเวลาของการเฮ็ดบ่แม่นว่าข้าว ประมาณข้าวหนักนี่นะครับนะข้าวมะลินี่สิสามารถปลูกได้ตลอดนะครับมันก็มีเลทเวลานาปรังควรบ่เกินประมาณวันที่สิบห้าสิดีที่สุดสิบห้ามกราคมนะครับเอาเป็นข้อมูลสำหรับมื้อนี้นะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับกะข้าวหน้าหน้าปีเฮาเนาะครับมะลิแห้งนะครับก็เริ่มมีการทยอยขึ้นส่วนข้าวนาปรังกะ เป็นกำลังใจพี่น้องนะครับที่เฮ็ดข้าวนาปรังนะครับทางพิจิตรพิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับนครสวรรค์ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดครับช่วงนี้ครับอ่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมีความคืบหน้าจังได๋บ่าวศักดิ์ศรีสิได้รายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับสำหรับมื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลาขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังเดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ